สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น guideline ให้คุณนะคะ ภายใน 90 วันนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถือว่าเป็น random เฉพาะให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ซึ่งคนที่เกิดในราศีตุลนะคะ ก็คือคนที่เกิดในช่วงวันที่ 22 สิงห์ไม่ใช่โทษที 22 กันยาถึง 21 ตุลานะคะ ช่วงวันที่ต้องระวังดีๆอาจจะไม่เหมือนกับช่องอื่นนะคะ เดี๋ยวจะแปะป้ายไว้ให้ ก็ เกิดวันไหนก็อิงตามช่วง ดูช่องไหนก็อิงตามช่องนั้นนะคะ ดูได้ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดูได้หมดค่ะ มาดูค่ะว่า ภายใน 90 วันนี้จักรวาลกำลังจะ ไกด์อะไรให้คุณบ้าง ใครสนใจคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ เราจะเรียนกันเดือนเมษายนนี้นะคะ หลังสงกรานต์นะสนใจก็ทักมาได้นะคะ รับจำนวนจำกัดตอนนี้ก็ เกินครึ่งห้องแล้วนะคะ เหลืออีก แค่ไม่กี่ที่นั่งก็จะเต็มแล้วล่ะนะคะ สนใจก็ ถามแอดมินมาได้มี เขาเรียกว่า มีคลิปเตรียมให้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆให้ แล้วก็มี คลิปให้หลังที่เราเรียนเสร็จด้วยนะคะ คลิปไปทบทวนนะคะ ซึ่งอัดไว้ระหว่างการเรียนการสอนนะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ แต่ละรุ่นเป็นรุ่นไป มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย มาดูชาวตุลนะคะ ภายใน 3 เดือนนี้ ขอให้คุณโชคดี โอ้โห ขึ้นมาเลย ชาวตุลเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าชาวตุลเป็นคนที่หน้าตาดี สุภาพ อ่อนโยน เรียบร้อย ไม่ชอบมีปัญหากับใครนะคะ เป็นช่างแบบ เป็นนักเจรจา เป็นนักไกล่เกลี่ยนะคะ แต่จะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะ รักสวยรักงาม ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นแบบ ใส่ใจในเรื่องของการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดู ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องดีๆเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอเสริม ชาวตุล 90 วันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการแบบ manifest นะคะ คิดบวกนะคะ เหมือนคุณหาข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือกำลังจะได้ข่าวหรือบางคนได้ข่าวมาแล้วนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเราเองพยายามอย่างมากนะคะ ที่จะหลุดพ้นกับปัญหา หลุดพ้นจากคำว่า comfort zone หลุดพ้นจาก คำว่า อุปสรรคนะคะ ซึ่ง หมอบอกว่าคุณเก่งนะ คุณใช้แบบ mindset ที่ดีอะค่ะ เหมือนคุณ manifest ตัวเองให้หลุดพ้นจาก คำว่า ปัญหาได้นะคะ แล้วก็ความกลัว แต่ว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ มันก็ hard สำหรับคุณ มันก็หนักสำหรับคุณเหมือนกัน 6เหรียญ คิงเหรียญ 7ถ้วย นะ เปิดไพ่เยอะหน่อยนะคะ ว้าว Delight Understand Spiritual Praxis เอาละค่ะ เอา เป็นช่วงแห่งการ manifest อธิษฐานขอพรหรือว่าคิดบวกเยอะๆ คุณกำลังจะดึงดูดคำว่าความช่วยเหลือ คุณกำลังจะดึงดูดคำว่าโอกาสดี กำลังจะดึงดูดความโรแมนติกข่าวดี เข้ามา นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดี ดึงดูดในสิ่งที่ตัวเอง manifest หรือว่าร้องขอนั่นแหละ นะคะ ซึ่งคุณได้ในสิ่งที่คุณ manifest บางคนกำลังจะ เหมือนแบบหันหลังให้กับบางอย่างนะคะ เหมือนตามหาบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายนะภายในช่วงเวลานี้ เอาละค่ะ หลายคนหลายท่านนะคะกำลังเยียวยา healing อะไรบางอย่างอยู่ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยปลดล็อกคุณนะคะ ให้หลุดมาจากสิ่งที่คุณพันธนาการก็คือการให้อภัย นะคะ แล้วถามว่าคุณจะผ่านพ้นช่วงจังหวะนี้ไปได้ยังไง อีกก้าวเดียว คุณกำลังจะผ่านพ้นช่วงจังหวะที่แบบ มืดมน หดหู่ นะคะ แต่ว่าอยู่ดีคุณก็กลายเป็นคนที่แบบว่า ฉันหันหลัง หาอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย แล้วคุณจะไม่ย่อท้อ คุณจะแบบไม่รอความช่วยเหลือนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีมากๆ คุณกำลังจะได้ข้อมูลบางอย่างนะคะ การ manifest ของคุณจะแบบปังมากเลย โทษที สูดลมหายใจลึกก่อน คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณกดดันนะคะสำหรับบางคนกดดันเป็นพิเศษ นี่ขอดูหน่อยนะคะในช่วงเนี้ยจะมีอะไรบ้าง เอาทุกอย่างเลยเนาะ ขอดูการงานก่อน งานถ้าสมมุติว่าคุณทำงานที่ เกี่ยวข้องกับสาธารณะสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยโดดเด่นมากๆบอกไว้เลยดาราศิลปิน หรือว่าคนที่อยู่ในโซเชียลอ่ะคุณจะโดดเด่นมากนะคะเป็นที่นิยมมากๆขอดูว่าถ้าคนที่ว่างงานเป็นไง ว้าว ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกว่าเบื่อไม่อยากจะสนใจใส่ใจอะไรเลยนะคะ บางคนก็ไม่กล้า แต่งานเนี่ยมีโอกาสจะสมหวังนะคะคนที่ว่างงานได้งานแน่นอนค่ะได้งานแน่นอนไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวตราบใดที่คุณนั่นว่าไม่กลัวนั่นแหละคุณจะยิ่งได้เร็วนะคะ คนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานประจำเหมือนเบื่องานไหม <laughs> เหมือนเบื่องานหนักวุ่นวายนะคะอะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆแต่มันก็คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นคอมฟอร์ตโซนบางคนอยากจะหาข้อมูลบางอย่างเพื่อที่จะ ออกมาจากจุดนั้น อยากจะวางแผนชีวิตนะคะแต่มันก็ยังทำไม่ได้อยากจะเริ่มต้นบางอย่าง ธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ยังไม่มีทุนมีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นบางคนหมุนเงินบางคนรัดเข็มขัด มันเลยกดดัน นะคะหลายคนหลายท่านในนี้มีปัญหาเรื่องเงินนะคะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนคุณหาข้อมูลเพื่อที่จะเริ่มต้นคุณจะได้ความช่วยเหลือจากสิ่งนั้นนะคะ คนที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำต้องแบบว่าทำงานเป็นทีมต้องมีการแบบพูดคุยเจรจากับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองปรึกษาดูนะคะปรึกษาคนที่เขาเชี่ยวชาญแล้วคุณจะแบบว่าได้รับความช่วยเหลือนะคะลองปรึกษาถ้าคุณมีปัญหา กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ต้องพูดต้องคุยนะคะดีกว่าหันหลังนะคะเวลามีปัญหาอย่าหันหลังนะคะก็คุยกัน ธุรกิจส่วนตัว เหมือนร้อนๆนะธุรกิจส่วนตัวต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะการที่แบบว่าเจ็บ อะไรนะ เข้าตัว นะคะระวังการลงทุนผิดประเภทระวังการแบบว่าไว้ใจคนเชื่อคนอะไรอย่างเงี้ยถ้ายังไม่โอนอย่าเพิ่งจัดการดำเนินการเด็ดขาดนะคะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว นะแต่ว่าคุณจะโดดเด่นในลักษณะของงานคุณปังแต่ระวังเรื่องแบบเสียเปรียบเรื่องเงินเท่านั้นเองนะคะอย่าให้ตัวเองเสียเปรียบแล้วกัน ในเรื่องของเงินเป็นยังไงในเรื่องของเงินนะของเงินก่อน สุดยอด มีโชคลาภค่ะ เรื่องเงินรู้แต่ว่าจะมีโชคลาภเข้ามาจะมีความช่วยเหลือเรื่องเงินเข้ามาสุดยอดมาก อธิษฐานสิ่งใดก็อธิษฐานเอา <laughs> เลขมงคลเหรอคะ เลขมงคล เลขมงคลก็จะเป็นเลข8กับเลข4นะเลข8กับเลข4มาดูคนที่เรียนนะคะ น้องๆนักศึกษาการเรียนช่วงนี้ดีมาก เป็นช่วงที่ข้อมูลกำลังมาเรื่อยๆ ตัวเราเองบางทีรู้สึกใจออก เบื่อใจออก ไม่อยากสนใจ กดดันกับ อะไรนะ หัวข้อเนื้อหาอะไรนะ บทเรียนน่ะ กดดันนะคะ เลยรู้สึกว่า มันเบื่อบางทีเราอึดอัด นะ เครียดไง เห็นไหม เครียดนะคะ การเรียนเรารู้สึกว่าเราเครียด จัดการกับความเครียดของตัวเอง นะคะ คุณมีเรื่องเครียดที่ไม่ใช่แค่เรื่องเนี้ย ดังนั้นจัดการกับความเครียดของตัวเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือความคิดของคนเรา เราจะดีลกับทุกเรื่องได้ยังไง มันขึ้นอยู่กับความคิดของเรานะคะ แต่ความคิดของเรามันจะ เป็นเหตุเป็นผลอะไรได้ยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับ เราเป็นคนสนใจใส่ใจการเรียนรู้ไหม เพราะความรู้บางครั้งถ้าเราเจอปัญหา มันก็ทำให้เราสามารถที่จะนำความรู้ที่เรามี มาช่วยในเรื่องของ ความคิดการแก้ปัญหาได้นะคะ เอาความรักกันบ้าง ขอดูความรัก แต่เงินจะได้โชคด้วย ได้มีคนเข้ามาช่วย หรือว่ามีโชคลาภนะคะ ความรักเป็นยังไง ความรัก ความรัก New chapter ความรักบางคนออกจากความสัมพันธ์นะคะ ตั้งใจเลิกกัน นะคะ จากที่บล็อกกันหรืออะไร on on off off มันได้นานหันหลังนะคะ รู้สึกว่ามันกดดันกับความสัมพันธ์นี้มันนาน ยื้อไว้นานแล้ว แต่ในที่สุดมันได้มาคือความเจ็บความเบื่อ นะคะ มันเป็น new chapter ใหม่ของคุณนะคะ คุณหันหลังออกมาแล้ว คุณออกมาด้วยความรู้สึกว่าท้อแท้อยู่นะ Lucky Love ค่ะ จากนี้ไปนะคะ ความรักของคุณจะมีแต่ความสุข แล้วก็ Lucky in Love สายโสดกำลังจะมีคนเข้ามาจีบนะคะกำลังส่องคุณอยู่ หรือมีคนกำลังคุยด้วย นั่นแหละจะ Lucky in Love แล้วก็แบบดีมาก สำหรับคนที่มีคู่ก็ บางคนก็ hiding ก็คือแบบซ่อนความรู้สึกอะไรบางอย่างไม่เปิดเผย ซึ่งกันและกันนะมันก็เลยทำให้รู้สึกกดดัน มีอะไรไม่พูดไม่บอก ต้องเจรจาต้องพูด ไม่ใช่มีอะไรก็หันหลังนะคะ อยากจะให้เขารู้ใจเรา เราอยากจะรู้ใจเขา แต่ไม่ รอให้อีกฝั่งนึง take action แต่เราไม่บอกไง ดังนั้นมันก็เกิดความเบื่อเกิดขึ้นกดดันในความสัมพันธ์ นะ ดังนั้น อะไรที่เรารู้สึกว่าเราซ่อนความรู้สึกนั้นไว้อะจะต้องค่อยๆเอาออกมาแล้วก็คุยกันนะคะ บางคนเลิกลาแล้วอะแต่ว่าคุณจะเจอแบบความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำก่อน คำแนะนำนะคะ จากจักรวาลก่อน ภายใน 90 วันนี้ คุณแบบ มีอะไรที่พิเศษกับคุณบ้าง คำแนะนำที่1นะคะ make a choice คุณจะต้องเลือกค่ะ ทุกคนนะคะ มันมีจังหวะของชีวิตที่จะต้องเลือกเสมอหมอบัวบอกเลย ตราบใดที่เราต้องเลือกต้องตัดสินใจ นั่นก็คือว่าเราเลือกที่จะตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปนะคะ นั่นแหละคือคำว่าเลือก ดังนั้นเลือกช้อยของตัวเองซะนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร ถามตัวเองก่อนว่าที่จริงแล้วอ่ะ คุณต้องการสิ่งไหนกันแน่ เพราะคุณยังไม่เห็นคำตอบที่ชัดเจนนะคะ เหมือนจักรวาลเขาให้ทางเลือกคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยหยุดนะคะ หยุดที่จะผัดวันประกันพรุ่ง หรือว่าวิเคราะห์ให้มันมากเกินไปนะ รับความชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าซะ คุณมีตัวเลือกมากเกินไปบางทีอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นการเสพติดการเลือก เสพติดปัญหาไม่กล้าเลือกไม่เลือกนะคะ เลื่อนวันไม่อยากจะแบบเผชิญกับคำว่าเลือก มันก็จะเป็นปัญหา ต่อมานะคะ แมสเสจที่2ของคุณ การที่มีความเห็นอกเห็นใจนะคะ ต่อคนอื่น หรือคนอื่นน่ะกำลังจะเข้ามานะคะ มาช่วยเหลือคุณนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ compassion มีความเห็นอกเห็นใจ ประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือนเสน่ห์ที่คุณมีนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องของพื้นฐานแห่งแรงดึงดูดด้วย เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ความมั่นคงทางการเงินด้วยนะ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองด้วย เพราะเมื่อกี้ก็มา The Sun อยู่ สัมผัสถึงทุกอย่างจะออกมาแบบสวยงามนะคะ ผู้ปกครอง หรือคนที่ดูแลคุณน่ะ หรือแม้แต่คู่สมรสก็ตามนะ เขาสนับสนุนคุณนะคะ หรือจะมีใครสักคนเข้ามาช่วยการทำงานของคุณให้ดีขึ้นมากๆ นั่นแหละ บางคนนะคะ แฟนเก่าหรือว่าคนเก่าๆย้อนกลับมานะคะ แต่เหมือนพยายามจะกลับมาทำให้มันดีขึ้น แต่ไม่ได้เปิดใจกันนะคะ หรือว่าจะอันบล็อกก็เป็นไปได้นะคะ หรือคุณเพิ่งบล็อกไปก็มี เอาละค่ะ ความดีของคุณนะ จะกลับมาหาคุณในช่วงเวลา 90 วันนี้ ดังนั้นมันจะเกิดคำว่าความอุดมสมบูรณ์จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเลยนะคะ คุณจะไปขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆ ผลตอบรับที่ดี รวมไปถึงการชำระหนี้สิน หรือปัญหาเรื่องการเงิน การจ่ายชำระหนี้นะคะ ดังนั้นมีแล้วต้องแบ่งปันให้คนที่เขาด้อยกว่าด้วย คือการทำบุญนั่นเองนะคะทำบุญก็อาจจะทำบุญให้เกี่ยวข้องกับคนยากไร้ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะคะ ก็ได้แล้วแต่เราทำอะไรก็ได้หมดแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะพรจากพระพิฆเนศก็คือคุณได้พรคำว่าความสุข นะคะ ความสุขความ สว่างไสวของชีวิตเหมือนเจ้าเดอะสตาร์นะคะ เนี่ยเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะชีวิตความสุขออร่ากำลังเข้ามาในชีวิตคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนอยากจะเป็นแบบไกด์ให้คุณนะคะท่านบอกว่าเรียนรู้ที่จะเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะได้ไม่วนกลับมาอีก นะคะเปิดตาของตัวเองอย่ากักตัวเองไว้ในพื้นที่ที่มัน comfort zone มากเกินไปนะคะบางทีเราต้องเปิดกว้างเรียนรู้อะไรใหม่ๆมีคำว่าเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะตั้งหลายใบในนี้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยบางคนอาจจะได้เข้าไปเรียนรู้คำว่า spiritual นะคะสายจิตวิญญาณ ภายใน90 วันนี้หรือ3 เดือนนี้นะคะของคุณสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นภายใน 28-30 วันจะมีข่าวดีบางอย่างเข้ามาค่ะ บางคนในเรื่องเงินกำลังจะดีขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษา แต่เงินของคุณดีมากมีโชคมีลาภนะคะ แล้วก็การเงินดีมาก ซึ่งมันเป็นจังหวะที่ดีมากทีนี้ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคุณเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณหรืออะไรก็ตาม เทวดานางฟ้า Higher Self ของคุณนะคะขอ5ใบนะ ดุนะคะเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นองค์เป็นผู้ชายดุอ่ะ น่าเกรงขามอ่ะนะคะดุพอสมควรนะคะ อาจจะให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องมีวินัยอ่ะหมอบอกว่าคุณต้องมีวินัย คุณจะมีบริวาร นะคะภายใน90วันนี้บริวารจะหนุนดวง นะคะบริวารลูกน้องบริวารหรือว่าบริวารก็คือคนที่อายุน้อยกว่าหรือคนที่อยู่ในความดูแลของเราอะ ช่วยหนุนดวงคุณหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงนะคะ อ่ะมีบางเรื่องได้อย่างเสียอย่างค่ะน่าจะเป็นเจ้าสองเหรียญ ได้อย่างเสียอย่างมีได้มีเสียนะคะ เกิดขึ้นด้วย อู้ชนะมารค่ะ ความดีของคุณจะชนะนะคะกับ คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราหรือว่าชนะมารนะคะมารอุปสรรคของเรานั่นแหละ ผู้มีเมตตาว้าว จงเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ นะคะความเมตตาของคุณนั่นแหละ จะเป็นเหมือนแบบบุญเกื้อหนุนคุณนะคะคอย support คุณ นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอดูว่า self love นะคะอยากให้คุณทำอะไรภายใน90 วันนี้ Change course หมายความว่าไง เอ๊ะ อันนี้คุ้นเหมือนราศีเมื่อกี้เลย ประตูที่ปิดอยู่ เป็นการเชื้อเชิญ เดี๋ยวนะ เป็นการชวนเชิญจากชีวิตที่ก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนหลักสูตรใหม่นะคะ เปลี่ยนแบบ เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเปลี่ยน mindset เข้าไปแบบเริ่มต้น new chapter ใหม่นะคะ ในเรื่องของทัศนคติการมองโลกในแง่ดี การให้อภัย การเห็นคุณค่าของชีวิตอย่างเงี้ย คุณกำลังจะเปลี่ยนบทเรียนใหม่ เปลี่ยนพลิกไปหนังสือหน้าใหม่แล้วนะคะ หรือว่าหนังสือเล่มใหม่ ที่มันมีคุณค่าเสมอนั่นแหละ ทุกๆประสบการณ์ ก็ขอให้คุณโชคดี แล้วก็มีความสุขมากๆ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณปาฏิหาริย์ ชื่อเสียงความช่วยเหลือ ผู้คนดีๆ สถานการณ์และโอกาสดีๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันสำนึกรู้คุณ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปก็ชมนะคะ คลิปอธิบายรายละเอียด ของคอร์สเรียน Master Universe ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากมาย love ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ กับคอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่ 14 นะคะ Master Universe Tarot นะคะ ได้เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รุ่น พิเศษนะคะ พิเศษคือเป็นเทศกาลนะคะ สงกรานต์ก็จะมีแบ่งออกสำหรับคู่ที่สะดวกเรียนก่อนสงกรานต์หรือว่าเรียนหลังสงกรานต์นะคะ เติมของขวัญให้ชีวิตของตัวเองนะคะ ของขวัญปีใหม่ กับความรู้องค์ความรู้นี้นะคะ ปลดล็อกการดูดวงแบบมืออาชีพนะคะ เป็นสาย healing นะคะ ขออธิบายนิดนึงว่านะคะ การเรียนดูดวงแบบเป็นแบบมืออาชีพเนี่ยก็คือว่าเราจะเรียนกันแบบเอาตรงๆตั้งใจเรียนจริงจัง ดังนั้นขอคนที่พร้อมจริงๆ พร้อมทางด้านเวลานะคะ พร้อมทางด้านสุขภาพด้วย เพราะว่าเราจะเรียนกันหลายชั่วโมงนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ 19 20 21 เมษายนนะ แล้วตอนนี้เกินครึ่งห้องแล้วนะคะ ก็เนื้อหาจะเยอะมากนะคะ รายละเอียดจะเยอะมากอ่ะขอเกริ่นนะคะ คุณจะได้อะไร คุณจะได้ไพ่นะคะ ไปฝึกฝนหนึ่งสำรับ คุณจะได้สร้อยหินแท้ลาพีสลาชูรีนะคะ หินในเรื่องของการบำบัด แล้วก็เยียวยาในเรื่องของ จักระที่ 6 ที่ 7 นะคะ ตาที่ 3 นั่นเอง หินแห่งปัญญารวมไปถึงช่วยอุดรอยรั่วของการเงินนะ เหมาะสำหรับสายช็อป <laughs> อย่างเราๆนะ เอาละค่ะ ก็จะมีเอกสารให้ แล้วก็มีคลิปเตรียมตัวให้ 3 คลิปนะคะ หลักๆเลยให้คุณไปปรับพื้นฐานรอ วันสอนก็จะสอนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเรียนกันอย่างจริงจังก็คือเราเรียนกันวันละ 7-8 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นขอใจพร้อมกายพร้อมแล้วกันนะคะ ก็ค่อยเจอกัน ศึกษารายละเอียดดีๆ ก็คือเวลาที่คุณทักหาแอดมินอ่านรายละเอียดดีๆ ค่อยตัดสินใจไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่ต้องใจร้อน นะ แล้วก็ ขอแจ้งนิดนึงนะคะ มีทักเข้ามา2ราย2คนนะคะ ยังไม่ได้เปิดรับต่างชาตินะคะ เพราะว่าหมอโบไม่ได้คล่องกับภาษา แล้วอีกอย่างถ้าคุณรู้ภาษาไทยแต่คุณยังสื่อไม่สามารถพูดไทยได้สื่อสารกันได้ หรือว่าอ่านได้ หรือว่าเขียนไทยได้นั่นจะเป็นปัญหานะคะ ก็หวังว่าโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้เปิดรับนะคะสำหรับนักพยากรณ์ต่างชาติ เอาละค่ะ เนื้อหาของเรานะคะ เราก็จะเน้นไปที่การดูดวงให้เป็นนะคะ ขอเกริ่นคร่าวๆนะ ดูดวงให้แบบเป็นเลย แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ตอบลูกดวงได้ทุกอย่าง งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ รวมถึงเทคนิคการหาวันเดือนปีอายุ ช่วงอายุ ทิศมงคลตัวเลข หรือ Angel Number แบบ Astrology นะคะ รวมไปถึง จักระพื้นฐานจักระหาจักระเช็คจักระของเขาได้ยังไงนะคะ จะเกี่ยวข้องกับสาย spiritual ด้วย healing ด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะแบบว่าละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมากนะคะ ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมาก เราจะเรียนกันแบบระบบออนไลน์นะคะ แต่เป็นระบบออนไลน์ที่ มีระบบนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าดูแลได้ทั่วถึง แล้วก็ที่สำคัญหมอโบรับจำกัดไง <laughs> รับจำกัดนะคะ ถ้าเต็มปุ๊บก็ปิดรับทันทีนะคะ เหมือนทุกๆรุ่นที่ผ่านมา ซึ่งเต็มทุกรุ่นนะคะ มีอะไรอีกไหมที่อยากจะฝากนะคะ ก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ถ้าทักมาก็คือ หมดเขตวันที่ 20 มีนาคมนะ 20 มีนาคม ถึงไม่เกินสิ้นเดือนนะคะ เพราะคุณมีเวลาเต็มๆ1เดือนในการเตรียมตัวเนาะ19 20 21 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้เพิ่งทำรุ่นที่2 ก็คือสามารถแบ่งชำระได้ 3 ครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อแบบ ให้โอกาสทุกคนได้มีโอกาสในการเข้าถึงนะคะ เข้าใจทุกคนดีโดยเฉพาะช่วงแห่งการใช้เงินเนาะเทศกาลนะคะ เอาละค่ะ ยังไงหวังว่าเราคงได้เจอกันนะคะ คุณอาจจะเรียนไปต่อยอด เรียนเพื่อแบบอยากจะเรียนรู้ อยากสร้างรายได้ อยากมีแพลตฟอร์มนะคะ มีตัวตนบนโลกออนไลน์ หรืออยากที่จะ ทำเสริมทำหลัก หรือรู้เขารู้เรานะคะ รู้เขาคือเป็นคนที่แบบได้เปรียบ แต่รู้เราเป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ มันก็จะมีหลากหลาย หรือว่าความสำเร็จที่อยากทำ แล้วก็ความสำเร็จที่ต้องทำ ดังนั้นคุณถามตัวเองว่าคุณพร้อมหรือยังนะคะ แต่ถ้าแบบฉันยังไม่พร้อมหรอกนั่นนี่คุณก็จะไม่พร้อม <laughs> นะคะ เอาเป็นว่าหวังว่านะคะ ขอสินเสมอแล้วเจอกันนะคะ เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ ยังไงทักมาหาแอดมินได้เลยนะคะ เลิฟๆค่ะ